สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ตอนนี้ พอดีช่วงพักเที่ยงนะครับ ก็เลยได้เดินทางมาเข้าป่า เพื่อมา เห็นเขาบอกว่ามี สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้จะเป็นลำห้วยนะครับ น้ำจะไหลมาลงมายังบนภูเขานะครับ จะไหลลงมาเรื่อยๆถ้าตามขึ้นไปมันจะเป็นลำห้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้แหละครับ ตรงที่เขามา หาปูภูเขาไฟไอ้ปูภูเขา ครับ หรือเขาเรียกว่าปูหินนะครับ เดี๋ยวเรา จะ เดินตามขึ้นไปยัง อีกกลุ่มหนึ่งครับอยู่ข้างบน ตามไปดูเขาทำอะไรกัน นะครับ
เป็นเครือใหญ่ครับ
อ๋อมันเป็นเพราะสาเหตุนี้เองถึงว่าเขาหลงเขาหลงกันเพราะว่า
นี่เอง
จะเกิดที่ทางเลย
โอ้
เห็นยังนี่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 
อืม
โหเต็มเลยนี่
นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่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 
อืม
เส้นทองเลยอ่ะ
โอ้
อืม
ของกัปตันถือถือได้แน่ถือ
เฮ้ยหมดยังหมดยังแปลว่าแปลว่ามีเยอะที่ข้างบน
ยาวเลยครับเนี่ย โอ้
เอายาวด้วย โอ้เส้นนั้นสวย
อืมกัปตันกำลังเก็บอยู่
นี่แหล่งมาเลยครับแหล่งมาเลย เราไม่ต้องไปไหนเลย
โอ้ไม่ได้หาไกลเลย
อืมรู้แหล่งเลย
นี่
อืม
เส้นยาวเลยใช่ไหม
อืม
อืม
โอ้นี่เองนะครับ
อ๋อมันก็คือ มันเป็นเส้นที่อยู่ ตรงทางพอดีนะพี่อ๋อ
ตรงอื่นไม่มีนะมีแต่แถวทางนะ
เออก็คือ
จะให้เราหลงเลยเนาะ
ก็คือเจตนา
อืมเอาไปใส่พร้อมกับ นั่นแหละ
คือเจตนาเลยอ่ะโอ้โหทั้งหมดเลยนี่
ไม้แย่ๆแหละ โอ้นี่ดูที่อาจารย์นั่งอยู่นะครับเต็มเลยครับ
อาจารย์นั่งเลยเยอะนะ โอ้นี่พี่อ๋อพี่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 
โอ้โหเต็มเลยนะครับ
พี่พี่อ๋อพี่ โอ้ที่เดียวพี่อ๋อเนี่ยเป็นดงเลยเนี่ย นี่
นี่
เอออย่างนี้เลย
นี่นะครับนี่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 ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
นี่โอ้เส้นหมดเลยอ่ะ
ถ้าเป็นผมนะผมไม่รู้เลยนะเนี่ยผมขึ้นมาเนี่ยผม้
โอ ถึงว่าเขาหลงกันเพราะอะไร
เดินอย่างเดียวเลยเนี่ย
ก็คือเขาเนี่ยมันจะมาทับทางเลย
ก็ถ้ามามาแต่เช้าจะหน่อยจะจะพาขึ้นไปดูไอ้
เออ โอ้ทั้งกัปตันนั้นก็เยอะนะครับผม
ยิ่ง ยิ่งกลางดง
โอ้
เออ
ลงนะ มัน
มันเยอะจริงๆเหรอพี่เห
คืออะไรครับ
กันลงก็
รอ
เยอะเต็มไปหมดเลย
ภาษาบ้านเราก็กระต้มเลือด
เต็มไปหมดนะครับพี่น้องทุกคน
คือแบบ อ่าไม่ต้องแบบไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครับ
อ๋อครับ
ที่กันลง
ที่เดียวครับ อืม
แต่แต่กิ้งกันลง
อ่าคนใต้รู้รู้เรื่องเขาไหมนี่
คนได้
พระอาจารย์
รู้เรื่องนะ
เป็นผู้ใหญ่
พระอาจารย์รู้แหล่งนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมขอโทษนะ
ใหญ่เลยครับ
ผมขอเดินไปก่อนนะ
ขอวางก่อนนะครับเก็บก่อน
ตอนนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาทำอะไรกันนะครับ
ไม่ใช่
แต่ที่รู้รู้เขา
เก็บไอ้นี่เก็บไอ้
เก็บใหญ่เลยครับนะครับ
อ่าเพื่อเขาหลงเก็บวัตถุมงคล
อ่า
อ่าพืชมงคลไอ้
เป็นเป็นพืชมงคลนะครับ
ไม้มงคลไม้มงคล
ที่เขาเรียกว่าเขาหลง
เออเอามันแล้วมันต้นมันจะมาจากไหนอ่ะ
เครือเขาหลงนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้เครือใหญ่มันอยู่ไหนแต่แต่พระตะโกขึ้นมา
อ่า ทางนี้ก็จะเดินขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆครับ
มันพูมาจากใต้ดินเองนะครับ
มันจะเป็น
เครือใหญ่ไม่เห็น
เป็นสันภูครับ
ไม่มีเครือนะครับ ก็คือแต่ละชิ้นก็จะประมาณนี้นะ
ก็สูงสูงพอตัวอยู่ครับ
เหมือนทองแดงเลยนะครับใช่เหมือนทองแดงเลยอ่ะ
อ่า นี่ยัง
ทั้งแสงทั้งสีอะไรคล้าย
ยังอยู่ระดับชั้นล่างนะครับ
เหมือนทองแดงเลย มีมากมายเลยนะครับแถวนี้โอ้มาเจอโจมาเจอดงแล้วฮะ
ครับ อืม
ตั้งแต่เกิดนะครับ
คือส่วนมากจะเจอแถวถนนนะครับผมแถวทางทาง
แถวทางแถวทางเดิน
อืม
เหมือนเจตนาเนาะ
นะครับ
เจตนาให้เราหลง
สำหรับคลิปนี้ช่างเดี่ยวก็
เออเหมือนเจตนานะโอ้
แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ